ต่อไปเรามาดูคลิปที่ห้ากันต่อเลยนะคะ คลิปที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ค่ะ ซึ่งในขั้นตอนการสร้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะกำหนดให้จุด P เป็นจุดที่อยู่ภายนอกเส้นตรง เอ บี จากนั้นนะคะเราก็จะใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาวพอสมควร เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง เอ บี ก็จะได้จุดตัดขึ้นมาสองจุด คือจุด C และจุด D หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้จุด C และจุด D เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาวเท่ากัน ในการเขียนส่วนโค้งให้ตัดกันที่จุดหนึ่งจุดค่ะ โดยเราจะได้เป็นจุด E นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด P และจุด E ค่ะ ซึ่งเมื่อเราลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด P และจุด E นะคะ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุด ซึ่งก็คือจุด Q ซึ่งจุด Q นะคะจะเป็นจุดที่ทำให้มุม เอ คิว พี เท่ากับมุม บี คิว พี เท่ากับ เก้าสิบ องศาตามที่ต้องการนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับการสร้างคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูการให้เหตุผลกันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนแรกของการให้เหตุผลนะคะ เราก็จะเริ่มจากการลากส่วนของเส้นตรง ซี พี ส่วนของเส้นตรง ซี อี ส่วนของเส้นตรง อี ดี และสุดท้ายส่วนของเส้นตรง ดี พี ค่ะ เราก็จะเขียนได้เป็น ลาก ส่วนของเส้นตรง ซี พี ส่วนของเส้นตรง ซี อี ส่วนของเส้นตรง อี ดี และสุดท้ายส่วนของเส้นตรง ดี พี นั่นเองค่ะ จากการลากส่วนของเส้นตรงทั้งสี่เส้นนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าสามเหลี่ยม ซี พี อี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี พี อี โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้านก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม ซี พี อี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี พี อี โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าทำไมสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเท่ากันทุกประการ จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าความยาวของด้าน ซี พี ซึ่งก็คือด้านนี้จะยาวเท่ากับความยาวของด้าน ดี พี ซึ่งก็คือด้านนี้นั่นเองค่ะ เนื่องจากในการสร้างนะคะ เราได้ใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมียาวเท่ากันในการสร้างจุด C และจุด D ค่ะ ก็จะได้ ซี พี เท่ากับ ดี พี เนื่องจากใช้รัศมีของวงกลมเดียวกัน และจากรูปนะคะเรายังจะเห็นได้อีกว่า ซี อี ซึ่งก็คือด้านนี้จะยาวเท่ากับ บี อี ซึ่งก็คือด้านนี้นั่นเองค่ะ เนื่องจากในการสร้างนะคะ เราได้ใช้รัศมีที่ยาวเท่ากันในการสร้างก็จะได้ ซี อี เท่ากับ บี อี เนื่องจากใช้รัศมียาวเท่ากันในการสร้างต่อไปเรามาดูด้านสุดท้ายกันนะคะ จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยม ซี พี อี ซึ่งก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ และสามเหลี่ยม ดี พี อี ซึ่งก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ จะมีด้านร่วมกันหนึ่งด้าน ซึ่งก็คือด้าน พี อี นั่นเองค่ะ ก็จะได้ พี อี เท่ากับ พี อี เนื่องจากมี พี อี เป็นด้านร่วมซึ่งจากเหตุผลทั้งสามข้อนะคะ ก็จะทำให้สามเหลี่ยม ซี พี อี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี พี อี นั่นเองค่ะ โดยความสัมพันธ์แบบด้านด้านส่งผลให้มุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากัน โดยเราจะกำหนดให้มุมนี้คือมุมหนึ่ง มุมนี้คือมุมสอง มุมนี้คือมุมสาม และมุมนี้คือมุมสี่ค่ะ ซึ่งมุมหนึ่งและมุมสองนะคะ ก็จะเป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ดังนั้นจะได้ มุมหนึ่งเท่ากับมุมสอง เนื่องจากเป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการมุมหนึ่งและมุมสองจึงมีขนาดเท่ากันค่ะ ซึ่งเมื่อมุมหนึ่งเท่ากับมุมสองนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม ซี พี คิว ซึ่งก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ และสามเหลี่ยม ดี พี คิว ซึ่งก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้กันต่อเลยค่ะ จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะเท่ากันทุกประการด้วยเช่นกัน โดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ซึ่งเราจะเขียนได้เป็น สามเหลี่ยม ซี พี คิว เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี พี คิว โดยความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ต่อไปเราก็จะมาดูกันนะคะว่าทำไมสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงเท่ากันทุกประการ โดยเราจะเริ่มกันที่ด้านแรกเลยนะคะ จากรูปนะคะเราจะเห็นว่าความยาวของด้าน ซี พี และความยาวของด้าน ดี พี จะเท่ากัน เนื่องจากในการสร้างนะคะ เราได้ใช้รัศมีเดียวกันในการสร้าง เหมือนกับเหตุผลด้านบนเลยค่ะ ก็จะได้เป็น จะได้ ซี พี เท่ากับ ดี พี เนื่องจากใช้รัศมีของวงกลมเดียวกัน และจากการพิสูจน์ก่อนหน้านะคะ เราจะเห็นว่ามุมหนึ่ง ซึ่งก็คือมุมนี้จะเท่ากับมุมสอง ซึ่งก็คือมุมนี้ ก็จะได้เป็นมุมหนึ่งเท่ากับมุมสอง จากการพิสูจน์ข้างต้น และด้านสุดท้ายด้านที่สามนะคะ ซึ่งก็คือด้านร่วมของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือด้าน คิว พี ก็จะได้เป็นความยาวของด้าน คิว พี ก็จะเท่ากับความยาวของด้าน คิว พี เนื่องจากมี คิว พี เป็นด้านร่วมซึ่งจากเหตุผลทั้งสามข้อนะคะ ทำให้สามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม ซี พี คิว เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ดี พี คิว ซึ่งเมื่อสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ ก็จะส่งผลให้มุมสาม ซึ่งก็คือมุมนี้เท่ากับมุมสี่ ซึ่งก็คือมุมนี้ค่ะ ก็จะได้ มุมสาม เท่ากับมุมสี่ เนื่องจากเป็นมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ มุมสามและมุมสี่จึงมีขนาดเท่ากันค่ะ และจากรูปนะคะเราจะเห็นว่ามุมสามและมุมสี่เป็นมุมตรง บวกกันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้น ก็จะได้ นั่นคือ มุมสาม บวกมุมสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เนื่องจากเป็นขนาดของมุมตรงนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อมุมสามบวกมุมสี่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และมุมสามกับมุมสี่มีขนาดเท่ากัน ดังนั้นมุมสาม และมุมสี่ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จะสามารถสรุปได้ว่ามุม เอ คิว พี เท่ากับมุม บี คิว พี ซึ่งก็คือมุมนี้ เท่ากับมุม บี คิว พี ซึ่งก็คือมุมนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาตามขนาดของมุมสามและมุมสี่ค่ะ สรุปได้ว่าจากรูปที่สร้าง จะได้เส้นตรง พี อี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ที่จุด คิว ดังนั้น มุม เอ คิว พี ก็จะเท่ากับมุม บี คิว พี ซึ่งก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่ห้าของการพิสูจน์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต หากนักเรียนคนใดต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ